ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในวโรกาส ศูนย์การค้า เซ็นทรัลพลาซาเชียงราย ได้มาบรรจบครบรอบหนึ่งปี อำนวยอวยพรให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานการเงินขอเจริญพร
ในโอกาสที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงราย ครบรอบหนึ่งปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ซึ่งจังหวัดเชียงรายเราถือว่าปีนี้เป็นปีที่เป็นปีมหามงคล เพราะเป็นปีที่พระยามังรายมหาราช สร้างจังหวัดเชียงรายมาครบรอบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ปีเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ผู้บริหารพนักงานตลอดจนเจ้าที่ทุกคนได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดก็ได้ดังปรารถนา
ในโอกาสที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายจะมีอายุครบ รอบหนึ่งปีในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมพลตรีธัญวัฒน์ปัญญาผู้บังคับการสถานบกเชียงราย ขออวยพรให้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย มีความเจริญก้าวหน้านะครับเป็น แหล่งสรรพสินค้าที่ให้ ชาวเชียงรายได้ไป จับจ่ายใช้สอย
ผมขออวยพรให้ กิจการของท่าน เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้มีความมั่นคงและก้าวหน้าในการดำเนินกิจการทุกอย่าง
แสดงความยินดีกับทางศูนย์การค้านะครับที่มีอายุครบหนึ่งปีในวันนี้ครับแล้วก็ขอให้กิจการของศูนย์การค้ามีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ขอแสดงความยินดีกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงราย ศูนย์ของชาวเชียงราย
ขออำนวยพรให้ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดเชียงรายเจริญรุ่งเรือง ตลอดไป
วันนี้ครบรอบเป็นหนึ่งปี ก็ขอให้เปิ้ล เฮงเฮง รวยรวย <laughs> มีความสุขทุกคนนะครับพนักงานเส้นนั้นทุกคนพี่น้องเส้นนั้นมีความสุขทุกคนครับ สวัสดีครับ
ในโอกาสที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายนะคะ ได้ครบรอบหนึ่งปี ก็ขออวยพรให้ทาง คณะกรรมการบริหารตลอดจนพนักงานทุกคนได้มีความสุขความเจริญนะคะ และให้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงรายเนี่ยได้ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ มียอดจำหน่ายสูงขึ้นสูงขึ้นทุกปี และเป็น คู่ขวัญอยู่กับจังหวัดเชียงราย และสังคมเชียงรายตลอดไปค่ะ